ต่อไปข้อที่ สาม เมื่อเสื้อยืดราคาลดลงจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เหลือเพียง แปดสิบ ปริมาณความต้องการซื้อเพิ่มขึ้นจาก เก้าสิบ ตัว เป็น หนึ่งร้อยสิบ ตัว ค่าความยืดหยุ่น ต่อราคาอุปสงค์โดยประมาณเท่ากับเท่าไหร่ คือข้อนี้ถ้าเกิดเราคำนวณแบบจุดและแบบช่วงจะได้ค่าไม่เท่ากันใช่ไหมมีใครลองทำดูหรือยัง หรือทำกันมาแบบช่วงอย่างเดียวเลย อ่ะทำแบบช่วงแบบเดียวเลยก็จะได้คำตอบเลยนะ แบบช่วงก็คือทำยังไง เอา เก้าสิบ ลบ หนึ่งร้อยสิบ หาร เก้าสิบ บวก หนึ่งร้อยสิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ แปดสิบ อ่ะ ก็จะได้เป็นคำตอบก็คือที่ สี่พัน หารด้วยลบ แปดพัน ผมใช้เครื่องเลขกดเลยนะ ตอบลบ ศูนย์จุดห้า เป็นคำตอบดังนั้นข้อ สาม ตอบข้ององู